สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิดการขายแล้วครับ เจ้าจิ๋ว ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายชาวนาครับ เอามาถือนะทายรวมๆครับ อ้ายส่งอะไรให้เพิ่นกัน
เมีย บ่น่าเอาเล็บเข้าเลยเมื่อกี้ ครับ
ครับผมว่า ตัวใหญ่ผมก็บ่ได้ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วก็วิววิวใจขึ้น
<coughs> มันเป็นยังไงล่ะลูกมัน
บ้านผมน้ำด้วยแม่พี่
อืม มันเลย
แล้วก็พูดแม่มองเท่เขาถนนดำพูดไม่มองเท่เขา งานเดี๋ยวเวลาครับท่านเป็นการเสียตังค์เสีย ผมก็บ่ได้ผม
ทางไกลแม่นบ่
เนี่ย ถามเด็กหน่อยโลดนี่ญาติเป็นขึ้นคันนี้ผมขับรถเบา เพิ่งขั้นไปแดงผมได้หรอมางให้รถลิฟต์ไว้ตรงไอเล
เปลี่ยนใหม่แปลงใหม่ติ
บ่ครับเป็นมัน เป็นอย่างแค่ต้นต้น อาจจะใส่รุ่นผมถือว่าผมแค่ผ่าน ว่าผมสั่งมาส่งผมอยู่หอนี้ไม่เลยเลย แกง ที่พอตัวผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนในสองฝั่งเลย งานก็ซื้อจังเม็ด ตัวนั้นว่างก็เลยเปลี่ยนครับน้อง เดี๋ยวอันเดี๋ยวผมส่งอันเบอร์สายพานไปให้ เดี๋ยวสิทำความเข้าใจนำกันนะเพราะว่า ผมอาจจะหาเบอร์ยากเนี่ยโอ้เสียเวลาดี
แม่นแล้ว
ครับ ผมพยายาม
สายพานน่ะมันมีปัญหาหลายกว่าหมู่เนาะ
ผมพยายามมูไปหมดเลยแค่สิบร้อยเปอร์เซ็นต์ของมัน
อืม เฮ็ดไว้ให้หมดในลูกมันมันจังสิบ่ได้ยาก
บ่ค่อยมีปัญหาดอกครับ ศูนย์ป้ายแดงเจอเพลาขาดเทื่อหนึ่งแล้ว
ไปง่ายๆอะไรลูก จะไปไหน รอดไปตรงนี้ไปหานัดนัดก็อยู่ตรงนู้นไป เอาอ้อมไปอ้อมไป เอารถ นี่ออกลูกไหนลูก ไปไปยืนอยู่กับพ่อไปให้พ่ออุ้มไป
ว่ามันเช็คไว้คักอยู่แหละ
บ่มีปัญหาอย่างนี้เนาะลูกเนาะจังได
บ่ครับเกี่ยวกับฟังจอดแบบ
บ่
บ่ได้เฮ็ดแต่เขาก็มาเฮ็ดมืออ้ายเรามาลองนี่ได้หาน้ำมันได้หาแบตมาพ่วงนำกันอยู่
หมอแก๊สหมอเบิดก็สินั่นอยู่ที่เนาะ
อ่า ผมสตาร์ทอยู่นี่ก็บ่ได้ชาร์จเดะแต่ว่ามันก็สิหนืดๆจักหน่อย มันบ่ได้ใช้เนาะสตาร์ทยับโซ่ยับหยังซื่อๆนะบ่ได้สตาร์ทพอสองนาทีเกินมันก็สตาร์ทแล้วก็ดับสตาร์ทแล้วก็ดับ เอาคู่นั้นมาให้บ่ผ่านคู่นั้น นี่ดีกว่าครับนั่นกับคู่นี้
เพิ่นมีหยังให้แน่บ่ลูก ไอ้เนี่ยอัดสารบงระบีหยังมีบ่จังได
ไอ้ทีนี้ โอ้ย
มื้อนี้บุญเจ้าของ
อืม
อันนี้เอาเดี๋ยวของครับ
เอาหาที่ให้ไปไปน้ำรถเนาะเออ
ใจวิวเลยอะปล่อยคันนี้
อืมผู้อั่นให้ผู้ไปก็ให้มันหมานให้
ครับ
เออให้ห่างให้มีให้อย่ามีปัญหาไปอยู่น้ำผู้ใหม่ก็
ตอนหน้าปังเขาไม่ผมผมจะเอาแปดสิบหาผมบอกตรงๆว่าเขาไม่ให้แปดสิบ เกี่ยวเขาอยู่ว่าขายแล้วแม่นบ่ว่าเออ
อืม อืม
นี่เขาให้แปดสิบเท่าใดนี่แหละบ่ได้กันบ่หลายได้แม่เจ้าของเกี่ยวอยู่เนาะก็บ่ขายดอก
อืม เออ ก็เลยบ่นั่นบ่ติ
เนี่ยเกี่ยวแล้วโทรไปถามเขาเขาเขาบ่ซื้อเราทีนี้
เปลี่ยนใจแม่นบ่ที่ต้องเพิ่นว่าน้ำขึ้นไม่รีบตักเนาะ
แม่นเท่าใด มันก็บ่ได้มีปัญหาแม่ผมก็เลยบ่ฟ้าวขาย
อืม
ผมบอกก็เล่าขั้นพุ่นยังเป็นรถไฟแดงผมซื้อมา เราไปส่งหวดต่อเอา
ครับไม่ได้ส่งงวดที่เอาอยู่ครับ
อันนั้นปีหกสี่รถสองปีกว่า อันนี้ว่ามีหวด อ่า ใช่ปะ ผู้ใดครับนี่บ่
เพราะว่าพับมา
พี่ พี่มาเบิ้งสายพานน้ำกันเขาทำความเข้าใจเหมือนบนงามซื่อ
เก็บภาพส่งไล่ๆไปเลยยังสมัคร
ผมส่งนะครับแต่ว่าบางทีเขาอาจจะบอกคนละหม่องคนละจุดนะครับอันนี้สายพานข้อร้อยเนาะเป็นสี่เซน
ไปโย ลงมาเบิ่งให้เจ้าว่าเบิ่งกันน่ะ
เบิ้งเบิ้งไว้ต้องกันครับพี่เบิ้งให้เฟซพี่มัน
เอาอันเอา <coughs> จังเบิ่งก็ได้ตัว
อันเนี้ยมันข้อร้อยเออที่กันเนาะ
เอามันเกินเวลาไปนี่ นี่
อ๋อเพิ่นมึงเลิกไว้บ่พี่เจมส์
แล้วก็สายพันธุ์
พอแล้ว
สายพานตู้พีเบอร์ร้อยยี่สิบที่เส้นสายพานตู้คือ
โอ้ยไปไปเดินไปเดินไป การ
ตัวนี้ครับ
ออกตรงนี้ก็บ่เป็นหยัง
เบอร์ร้อยสอง สายพานท่อข้าวเรียบอยู่บางคนโอ้เขาเรียบนี่เขาเรียบ เขาเรียบบนก็คือตัวบนนะพี่คือหัวมันเจอตรงกันเลย ข้าวรีบล่างก็คือตัวนี้นี่แหละมูที่ได้ซื้อไว้ บนล่าง สายพานยกปากเส้นเดียวกับตัวนี้แหละผมเปลี่ยนเขามาเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วผมคุยกันไปแล้วเบอร์ห้าสิบเจ็ด แล้วก็พวกท่อน้ำพุมันมีสามเบอร์ เบอร์สามเบอร์เงา เพราะว่าโอ้ว่าเรา เห็นจะฟ้องเราเทียบสองเทียบยังไม่สีเทียบ นี่ครับ เบอร์ยาวเบอร์สั้น
เบอร์เบอร์มีบอกความแม่นบ่
ครับผมส่งไปให้แล้ว ท่อน้ำพุตัวยาวเก้าเจ็ดเป็นรองฟันอย่างโมพิมพ์เลย อันนี้คือท่อน้ำพุ สายพานปั่นปาก แท็กซี่อยู่พวกนี้ครับ สองเส้น ประมาณนั้น
เงินมื้อนี้ไปกินเยอะใส่แล้วได้โอเค
บางทีผมอาจจะพิมพ์ใหม่ได้ผมเข้าใจไหม สายพานหัวกะโหลกวิ่งไปแล้วเขาหลบตัวตัวนั้นตัวสีเขียว
หมู่หมู่เดือยตัวนี้เราได้เปลี่ยนเกียร์ไปครับ
บ่ครับไม่ได้เชื่อมมาครับ
เอาถอดเช็ด
ผมถอดเชื่อม อันนี้บ่ทันได้ถอดได้เคลียร์อันนี้ก็เชื่อมมาครับบ่ทันได้เคยเปลี่ยน สปอกเก็ตก็บ่ทันได้เคยเปลี่ยนเบิ่งโลดครับมันสีทันได้ออกบ่ทันได้แหลมอยู่
เฮ็ดรื้อใหม่เฮ็ด
อันนี้ได้มาชุดนี้เปลี่ยนหมดเลยครับได้รถมา ตำรวจไปเนี่ย ใช่ครับท่าน ที่กลัวเหรอครับ ว่าผมเนี่ยครับแต่ผมบ่ออกสนองผมตามที่ไปไป มีกับลุง เจ้าผมคือว่า สี่สิบกว่าสี่สิบสี่สิบต้นต้น
แต่ว่าให้นายร้อยมันฟ้องบ่ได้
ครับ
ง่ายหลาย จม
มันฮอดหกทุ่มตีหนึ่งก็ห้าสิบเพื่อนแค่นี้ ก็สิอยู่ประมาณห้าทุ่มก็สี่สิบกว่า
โอ้ย
ก็ขึ้นไป พี่อุ้มบอกเพิ่นใส่สลักหน่อยครับอันเก็บห่มอ่ะเวลาเขาเก็บห่มสายพานเขาไปตีไอ้โซ่ห่มไปตีสายพานอ่ะ แม่นบอกเพิ่นนำ
รถปีใดครับ
อันนี้ปีหกสองครับ ผมซื้อมาอยู่กับผม ปีกว่า ลบทุนแหน่
โย่มันรถมันหลายคันโพดซุมื้อรถมันหลาย
ผมสิไปเอารถใหญ่ผมสิเอาคันใหญ่เลย คือเบิ่งนาผมทางบ้านผมที่พู้นไปเกี่ยวพู้นเทถนนดำเห็นไหมครับ กับน้ำพี่
กันอุ้มบ่ใหญ่ก็บ่นั่นเนาะ
แม่นครับน้ำหลายอีหลีครับ
เอาเทรลเลอร์นี่ลากมาเลย
แม่นครับผมบ่ได้ไปไส ไปบ้านเอาหยังลากล่ะครับบัดนี้
บ้านก็ว่า
อืม
ปีแรกก็สิเซาก่อนแล้วว่ามันบ่มี
อ๋อ
จั่งค่อยหา
ส่วนมาก กะว่าปล่อยเป็นธงไปเลยแหม
ครับไคอยู่ครับ
บ่ต้อง ย้ายดู๋
แต่ เทรลเลอร์จั่งซี้มันลากได้อยู่แม่นบ่
ได้แล้วครับผมก็เอานี่แหล้วลากบ่ทันได้ซื้อเทรลเลอร์จักเที่ยหรอก เพราะว่าผมบ่ได้ไปไกลผมอยู่นำหมู่นี้ล่ะครับ
ก็บ่ได้ไกลดอกมันก็แบบ
คันมีรถไถก็เฮ็ดเทรลเลอร์น้อยจั่งซี้ก็ได้ครับนี่
แม่นเอารถไถลากของผมก็เอาสี่สิบเจ็ดลาก
มีอยู่รถไถ
สี่สิบเจ็ดผมอยู่
รถไถก็เฮ็ดเอา
เออเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เดะนี่เนาะ
อาทิตย์อาทิตย์เดียวก็แล้วครับ
อืม
เออ
เออก็มีรถไถอยู่ห้าสิบแรง
ไปหาสิแลงก็ลากได้นี่
ไปเบิ่งกันน่ะไปเบิ่งเพลาเพิ่นกันน่ะ
เอาแหมผมขายเดะนี่
แน่
เท่าใดนี่
หกสิบห้าผมบ่ได้ไปส่งเขา
แน่
ติดกันหม้องส่ง
สามโอ้สามเที่ยว
สามเที่ยวครับ
ฮ้วยคือไปว่าหลายแท้
<laughs> อันน้อยเขาก็สามหมื่นกว่าสี่หมื่นแล้วแม่
ว่าซื้อฮอดรถเกี่ยวให้ปานนี้ก็ ส่งให้แน่แม่
<laughs> โอ้ คันสิเอาจั่งว่ากัน เขาได้กันน่ะติดกันบ่ได้ไปส่งเทิงเจ้าของไว้ท่าใช้นำล่ะ แต่อีกอันหนึ่งผมไปขายแปดแสน เอ๊ย แปดหมื่นห้า นี่ไปส่งกับน้อง
เดี๋ยวแม่ไปหาเบิ่งเงินก่อนมันเป็นตาพ่อบ่จังสิต่อคันบ่ทันคันบ่มีเงินสิต่อก็สิว่าบ่คือเนาะ
ได้ครับ แต่ว่าเหล็กแพงครับตัวนี้
เออ
เปิดใหม่ก็ประมาณเก้าหมื่นมั้งผมเบิ่ง
มันก็มีอยู่นั่นแหล้วรถไถอะ
เขาเฮ็ดขาย
มันแฮ่งสำบายแล้วบ่ได้ขึ้นสูงเนาะ แม่นบ่มันลากได้
พี่นั่นเด้อโซ่ตัวนั้น ยามเราพับฝั่งพู้นเราพยายามมัดไว้ มันหย่อนลงไปของผมเจอแล้ว ใส่สายพานบ่เป็นตาเสียเงินก็เสีย
ผมบ่เป็นตาเสียเสีย
แม่นนี่ล่ะ
สิบ่ได้เรียนไกลดอกก็ตอนไปว่า
บ่ได้ใส่หน้ากันตู้ให้เนาะ
น็อตบ่ทันได้ใส่เดี๋ยวเพิ่นอยากเปิดเลยบ่ใส่ไว้ซื่อ น็อตเพิ่นก็สิมีอยู่มั้ง
วงเดือนตัวหนึ่ง
ใหญ่ครับ
เนี่ยครับสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วรถเกี่ยวเล่น ตั้งแต่รุ่นกระสอบพู้นเล่นมาเปลี่ยนเกี่ยวจักคันรถเกี่ยวเป็นเจ็ดคันเหรอ
อือ
แต่สมัยนี้มีแต่ส่งเอาเนาะ
แม่นครับ
ไปส้นตัวจะเสียบ่
แม่ครับยก
แม่น ช่าง ช่างเพิ่นแหล้วมาเฮ็ดให้ อันนี้ผมก็เฮ็ดแล้วเด้อพี่ กันไว้แล้ว ผมตัดเหล็กแปะไว้ทั้งสองฝั่งเลยที่มันแตกนะฝั่งนั้น ก็เลยเฮ็ดแล้ว เช็ก ว่าแม่นบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วไปฮอด น้ำมันเครื่องเท่าล่ะวาถ่ายแหน่ <laughs> อันนี้ที่อยากใส่ครับ อันที่ว่ามันเบาโพด พี่ อั่น ฟิวส์ ฟิวส์อยู่หลังเบาะเด้อครับ ฟิวส์ไฟ ฟิวส์หยังทั้งหมดอยู่หลังเบาะ
คูโบต้ามันก็น้อยโพดคันเขางามๆแหน่ก็สิตาย
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปยาวครับ
เออ เอาอันไปขึ้นไสไปขึ้น
ส่งแล้วครับส่งตัวเจ้าจิ๋ว สวัสดีครับ